วันนี้นะครับผมจะเอามาให้ดูว่าที่ผมสะสมไว้เนี่ยผมซื้อตั้งแต่กี่บาทบ้างแล้วว่าเวลาเก็บเนี่ยผมเก็บยังไง นี่ต้องบอกว่าถุงนี้ KBank เอาให้มา เป็นถุงที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เก็บได้เยอะด้วยอ่ะมาดูกันอันนี้นี่เลย นี่ก็เป็นถุงแรก นี่ผมก็จะเขียนไว้นี่เลย 22,040 บาท เป็นเขียนแบบราคาที่ผมซื้อนะเอาไม่เขียนเท่าไหร่ 20 บาทอ่ะดูกัน นี่แท่งหนึ่ง อันนี้ก็เท่าไหร่นะ 20 บาทนี่ 20 บาทตามที่เขียนในถุงเลย 20 บาท นี่อันนี้คือราคาต้นทุน สวัสดีครับ ผม BOATSAROJ นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับการลงทุนในประเภททองคำนะ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าผมเนี่ยทำการย้ายทองคำนะครับ จากอีกเซฟหนึ่งไปอีกเซฟหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะ เพราะปกติเนี่ยเวลาผมไปเช่าเซฟกับธนาคารนะครับเขาก็จะเก็บเป็นรายปีนะครับ ซึ่งรายปีตรงนี้เนี่ยจะต้องเสียทุกปีนะครับ ซึ่งบางตู้เนี่ยผมก็ไม่ได้มีของนะครับ แล้วก็จองสิทธิ์ไว้ แต่ถ้าเราไม่มีเลยไม่มีเซฟเลย ไม่ได้จองเลย ตรงนี้จะเป็นปัญหา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็จองไว้นะครับหลายที่นะครับ แต่ว่ามีที่หนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปเลย แล้วก็อยู่ไกลด้วยนะครับ จึงเอาทองคำที่อยู่ในเซฟเนี่ยนะครับขนมาไว้อีกที่หนึ่งเล่าประมาณนี้แล้วกัน ไปบอกเยอะไม่ได้อันตราย แต่ทีนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการออมทองของผมหรือลงทุนในทองคำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวลาผมลงทุนในทองคำนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยแทบไม่ได้ลงทุนแบบในรูปแบบอื่นๆเลย นอกจากซื้อทองคำแท่งนะครับ ซึ่งการลงทุนในทองคำเนี่ยก็จะมีแบบกองทุนใช่ไหมเป็นกองทุน เป็น Gold Future นะ แล้วก็ยังมีแบบทองคำที่แบบอยู่ในรูปแบบของต่างประเทศอะซึ่งจะมีแบบหลายอันมากเลยหลังๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าบางอันเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ตรงนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ในการลงทุนนะครับ ถ้าคุณจะออมแบบว่าสะสมไปทุกๆเดือนเนี่ยนะครับ แบบจำนวนเงินน้อยๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าซื้อในกองทุนก็ได้ เป็นกองทุนทองคำแต่ถ้าคุณมองว่าในการสะสมแบบนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยได้แบบเป็นเนื้อเป็นก้อนนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อคำแท่งก็ได้ แต่ถ้าใครชอบสายซิ่งซิ่งก็เป็น Gold Future ไป แต่การลงทุนในทองคำแท่งเนี่ยที่แบบค่ากำเนิดน้อย แล้วก็ซื้อขายตามป้ายที่เขาเขียนไว้หน้าร้านอะที่ตรงกระจกอะนะแนะนำว่าให้ซื้อแบบเป็นแท่ง และต้องเป็นแท่งขั้นต่ำคือ 5 บาท และ 5 บาทนี้จะต้องเป็นแท่งแบบไม่สวยอะเพราะว่าจะไม่เสียค่ากำเนิด ในส่วนนี้ก็สะสมลงทุนไปได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอามาให้ดูว่าที่ผมสะสมไว้เนี่ยผมซื้อตั้งแต่กี่บาทบ้างแล้วว่าเวลาเก็บเนี่ยผมเก็บยังไง วิธีอาจจะบ้านๆหน่อยนะ แล้วก็มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันธรรมดามากเลยอะ่ะคุณอาจจะมองว่าแบบ ทำไมแบบ <laughs> ไม่มีการเก็บที่ดีกว่านี้ อันนี้คือวิธีของผมแล้วกันนะครับอ่ะมาดูกัน นี่ต้องบอกว่าถุงนี้ KBank เอาให้มา เป็นถุงที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เก็บได้เยอะด้วยอ่ะมาดูกันอันนี้นี่เลย นี่ในถุงนี้ก็ จะมีแบบที่ผมเอาจากเซฟนะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นไงบ้าง ค่อยๆหยิบมาแล้วกันผมสุ่มนะ นี่ก็เป็นถุงแรก นี่ผมก็จะเขียนไว้ นี่เลย 22,040 บาท เป็นเขียนแบบราคาที่ผมซื้อนะ เอาไม่เขียนเท่าไหร่ 20 บาท อ่ะ ดูกัน ก็แกะออกมานะครับเอาถุงไว้ก่อนนะจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็นี่เป็นหนังยางเป็นยางวงมัดเลยถ้าใครไปซื้อฮั่วเซ่งเฮงจะรู้ดีเขาให้แบบเนี้ย ทีแรกนึกว่าแบบเป็นที่ทับกระดาษนะ <laughs> อันนี้คือบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับแล้วก็ห่อด้วยกระดาษนะคุณผู้ชม นี่แท่งหนึ่ง อันนี้ก็เท่าไหร่นะ20 บาทนี่20 บาทตามที่เขียนในถุงเลย20 บาท นี่อันนี้คือราคาต้นทุน นะอันนี้คือ1อันช่วยจำด้วยนะมันอยู่ถุงนี้ เดี๋ยวจำไม่ได้อยู่ถุงไหน นี่อันนี้สมัยแบบว่าราคายังไม่ค่อยแพงมาก5 บาทผมเก็บไว้5 บาท ต้นทุนอยู่ที่ 19,350 นะครับโอ้โห มันเก็บมานานอะ นี่เลย5 บาท เล็กนิดเดียว5 บาทนี่เลยนี่คือ5 บาทนะครับ อ่ะวางไว้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลา ในนี้ก็มี20 บาท20 บาทต้นทุนอยู่ที่ 19,700 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนตัวเลขแบบมั่วนะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผมได้กำไรเยอะ ผมบอกให้เลย ผมอะซื้ออย่างนี้จริงๆราคานี้เลยนะครับแต่อย่ามองว่าผมได้กำไรนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงมองว่าที่ผมซื้อเนี่ยมันยังไม่ได้กำไรเพราะอะไรผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้คือ20 บาทนะครับแต่ว่า20 บาทเนี่ยจะแบ่งประกอบด้วยนี่เลย นี่เลย มี10 บาท1แท่งแล้วก็5 บาท2แท่งนะครับอันนี้คือ20 บาทของผมนะ อันนี้เดี๋ยวดูก้อนใหญ่บ้างนี่ก้อนใหญ่ โอ้โหก้อนนี้ต้องบอกว่า เคลี้ยงหัวหมาแตก <laughs> อ้าวดูกันคุณผู้ชมอันนี้ห่ออย่างดีเลยไม่เคยแกะออกมาเลย แท่งละ50 บาทนี่เลยแท่งใหญ่อันนี้มี2แท่งในห่อนี่ มี2แท่งอย่างนี้50 บาทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค อ่ะเอาไว้นี่ก่อนอันนี้50 บาท ก็จะบอกว่า มีอีกหลายอัน นะครับ นี่มีอีกหลายอันอึ๊บนี่ มีอีกหลายอันเอาว่าไม่ต้องแกะดูหมดหรอกเดี๋ยวรู้หมดว่าผมมีเงินเท่าไหร่ นะไม่ต้องแกะดูหมดหรอกประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตใส่ไว้ ข้างในเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ใส่ไว้เหมือนเดิมโยนลงไปก่อนโอ้ยนะตรงนี้ไม่ได้เอามาโชว์แต่อยากให้เป็นแรงผลักดันนะครับให้กับใครหลายๆคนที่เก็บออมเงินนะผมเองต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเงินมาก่อนต้องบอกงี้ก็แต่ก่อนก็ขับมอไซค์ นะครับสอนว่ายน้ำขับมอไซค์ ดูหน้างานวัดหน้างานนะครับต้องบอกว่าเราก็ใช้ความพยายามนะครับกินน้อยใช้น้อยได้เงินเยอะมาก็กินน้อยใช้น้อยมีเงินมากก็กินน้อยใช้น้อยจะบอกว่าขี้งกก็ไม่ถูกเพราะว่าเราก็อะไรสมควรจ่ายเราก็จ่ายแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นคนประหยัดรู้จักใช้ก็ใช่นะครับในส่วนนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะลงทุนได้อย่างที่ผมเคยถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไปตอนนั้นเนี่ยไปขายทองคำรู้สึกว่า จะได้มาเท่าไหร่นะ14ล้านหรือ15ล้านผมจำไม่ได้นะตอนนั้นเยอะมากนะครับประมาณ500บาทนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ย ผมถ่ายไปเนี่ยคนดูประมาณ 500,000 กว่าวิวซึ่งเยอะมากๆเลยซึ่งตอนนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นที่ผมขายไปแล้วเนี่ยผมก็ไล่กลับมาซื้อใหม่หมายความว่าตอนที่ผมขายไปเนี่ยประมาณบาทละเกือบ 30,000 อ่ะ 29,000 ปลายๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องบอกงี้นะครับว่าเราก็เก็บมาแบบตั้งแต่เราทำงานใหม่ๆแล้วกันนะครับตอนที่ทำงานใหม่ๆเราก็ซื้อนะครับในสินทรัพย์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มมูลค่าแล้วกันเอาแบบชนะเงินเฟ้อเนาะทองคำก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้เข้าซื้อนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตเนาะแต่คริปโตเนี่ยผมเข้าไม่เยอะหรอกนะครับประเภทแบบพวกบิตคอยน์ Ethereum อะไรประมาณนี้เราก็ซื้อตัวที่มันแบบเขาเล่นกันนะเป็นตัวใหญ่ๆไม่เน้นตัวที่แบบหวือหวานะครับก็เข้าซื้อตอนที่มันถูกก็ขายตอนที่มันแพงพูดง่ายนะครับแต่ทำยากเพราะว่าตอนที่มันถูกเนี่ยตอนเราเข้าซื้อแล้วเนี่ยมันมีถูกกว่าตอนที่เราซื้ออีกเหมือนทองคำเลยพอเรารู้ว่ามันถูกแล้วนะเราซื้อไปเสร็จมันดันถูกกว่าตอนที่เราซื้ออีกแล้วก็ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าจังหวะนั้นแหละคุณจะทำใจยังไงให้มันชนะโดยที่คุณไม่ขายแล้วคุณมั่นใจว่ามันจะขึ้นมาอีกในส่วนนี้ผมบอกให้เลยว่าใจ ต้องแข็งแกร่งมากๆนะครับในการลงทุนนะครับเขาใช้วิชาความรู้เนี่ยผมมองนะประมาณ 30% อีก 70% เนี่ยคือจิตวิทยานะครับจิตวิทยาในการลงทุนนะครับใจคุณแข็งพอหรือเปล่าความคิดคุณเป็นยังไงคุณมองความคิดมวลชนเป็นยังไงนะครับ การลงทุนทองคำผมบอกก่อนนะ ผมไม่สามารถบอกว่ากราฟเนี่ยมันจะไปทางนี้กราฟจะไปทางนี้ทองคำเนี่ยมัน global มากมันกว้างมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับเราโหดูยากอะ่ะแล้วก็ทองคำเนี่ยไม่สามารถลากราคาได้นะเช่นแบบเข้าซื้อเยอะให้ราคามันขึ้นไม่ได้มันเป็นตลาดโลกมันเป็นตลาดที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆฝากไว้แล้วกันด้วยความจริงใจนะครับอยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะกลับมาทำคลิปให้บ่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับช่อง BOATSAROJ เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่นะครับอยากติดตามนะครับก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ